วัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
แม่ค่ะเรียกได้เลยว่าแม่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวกลางเนาะที่ช่วยเหลือชาวใต้เป็นไงบ้างคะแม่อื
ค่ะ เป็นเหมือนสะพานเชื่อมไอ้เนี้ยคือก็แม่ก็พูดตรงๆคือแม่มีเพื่อน
มค่ะ
เราเป็นคนใต้อ่ะ
ค่ะ
แล้วเพื่อนเราสมัยเรียนเบญจมนครด้วยกันก็ไปเป็นคุณหมอที่นั่น
อืม ค่ะ
เป็นคณบดีคณะแพทย์อยู่มอเราก็เลยโทรไปถามเพื่อนตั๊กว่าตั๊กเป็นไงบ้างตั๊กบอกว่าหนักหน่วงมากเอครั้งนี้ไอ้เนี้ยคือหนักอ่ะเราก็ตอนแรกก็คือนึกว่าระดับหนึ่งแต่เวลาปรากฏว่าดูข่าวปุ๊บโอ้โหมันหนักจริงๆไอ้เนี้ยค่ะ
ค่ะอืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ตอนแรกที่พี่เอทราบเรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนแรกพี่เอก็นึกว่าเป็นแค่แบบเหมือนบ้านเราน้ำท่วมตลอดทุกปีอยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะเพราะพี่เอเป็นคนนคร
อืมค่ะ อืม
แต่น้ำมันจะอยู่แป๊บเดียวเองอะค่ะมันเหมือนมาอยู่แค่2 วันหรือ
อืมแล้วมันก็ไปเนาะอืม
แล้วมันก็ไปลงอ่าวไทยแต่อันเนี้ยมันเหมือนขังนองอยู่เลยอะข้างนองอยู่ไม่ไปไหนเลยอะข้างอยู่ตรงนั้นเลยอะเออพี่เอก็เลยว่ามันโอ้โหมันเยอะมากเลยอะมันเป็นอุทกภัยที่ใหญ่มากเลยอะเหมือนในหนังเลยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พี่เอก็เลยบอกว่าโทรไปหาเพื่อนอีกรอบนึงเพื่อนก็เลยบอกว่าตอนนี้แบบเหมือนถ้าช่วยอะไรได้อะก็ช่วยเลยให้เอาไปไว้ที่ตรงในเขาเรียกว่าศูนย์ที่พักพิงในมหาลัยสงขลานครินทร์นะคะหรือเขาเรียกว่าลานช้างไอ้เนี้ยค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนก็บอกว่าบางทีเอโทรหาเราอาจจะไม่ได้รับสายนะเพราะเราก็ยุ่งมากเลยตรงนี้เพราะว่า
อืม อื มค่ะ อา ค่ะ อาๆๆ
อยู่กับทั้งทางฝ่ายแม่ทัพด้วยทางอะไรด้วยคอยดูสถานการณ์เราก็เลยทำได้ก็แค่แบบว่ารับตรงนี้ค่ะคือเขาใช้คำว่าพี่เออยาก
ค่ะอืม อืม ค่ะ
support คนหาดใหญ่อยู่แล้ว
อืม
แล้วเนี่ยมีคนอื่นมาช่วย support เพิ่ม
ค่ะ
กับพี่เอเพราะว่าเราจะได้ไปทีเดียวหลายๆคันรถเลยไอ้เนี้ยค่ะเหมือนน้องอ้ำอะไรแบบนี้ค่ะเวลารู้ว่าพี่เอจะเหมารถไป
อืม อา
ก็พร้อมที่จะ support มาอีกหนึ่งคันไอ้เนี้ยแล้วเอาของเนอะค่ะที่เห็นวางอยู่ข้างหลังอะค่ะก็เป็นของพี่อ้ำด้วยเหมือนกันทั้งหมดเหมือนกันไอ้เนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื มๆๆๆ ค่ะ คือตอนแรกที่พี่เอได้รู้ทราบข่าวเนาะแล้วทีนี้พอมันเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นพี่เอตั้งกลุ่มยังไงคะหรือว่าแบบพูดคุยกันยังไงคะในทีมของเราเองในการตั้งการช่วยเหลือครั้งนี้
จริงๆพี่เอไม่ตั้งกลุ่มอะไรเลยพี่เอคิดเองคนเดียว
อืมอือๆๆ
พี่เอคิดว่าตัวเองตอนลำบากอ่ะเราลำบากแบบไหนแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้ามัวแต่ตั้งกลุ่ม
อืม
มันเงินเรามีอ่ะเราก็ใช้เงินเราดีกว่าไอ้เนี้ยค่ะ
อาเรารีบลุกขึ้นมาช่วยเลย
ใช่เราก็เอาเงินตัวเองนี่แหละไปซื้อก่อนแล้วก็เราก็ถามว่าใครอยากฝากของไปด้วยไอ้เนี้ยก็เอามาแต่ไม่รับเงินสดนะฉันกลัว
อืม อา ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะอาๆค่ะ
ไอ้เนี้ยบอกพูดเลยว่าไม่รับเงินสดนะฉันกลัวไอ้เนี้ยให้ซื้อของมาเลย
ค่ะ อืม
ฉันจะได้ขนขึ้นรถไปฉันชัดเจนแบบนี้เลยไอ้เนี้ยค่ะก็เลยแบบนี้ก็เลยไปเลยไอ้เนี้ยค่ะ
อืม อืม แน่นอนค่ะหลายๆคนจะถามว่าพี่เอก็เปิดครัวพี่เอเนาะจะไปตั้งศูนย์อยู่ตรงที่เกิดอุทกภัยไหมคะ
ค่ะ ไปแน่นอนค่ะไปเรียบร้อยแล้ว
อืมเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ให้พี่ ก็คือในเอแฟร์ค่ะก็มีพ่อค้าแม่ขายเนี่ยค่ะมาจากเอแฟร์หมดเลยลูกเห็นไหมเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะมาจากพ่อค้าแม่ขายในงานเอแฟร์หมดเลยค่ะเนี่ยค่ะพวกเขาก็ขึ้นเครื่องกันไปแล้วก็ไปติดต่อกับคนที่นั่นเนี่ยค่ะแล้วก็
ค่ะ อืมอือๆๆค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราก็จะไปซื้อของที่นั่นทำครัวที่นั่นแล้วก็เหมือนพะโล้พี่เอแบบนี้ตอนนี้คือมันไม่บูดไม่เสีย
อา อาค่ะ
อยู่ได้นานแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นรถไปแล้วก็ที่นั่นหุงข้าวแล้วก็พะโล้โปะเข้าไปก็อย่างน้อยก็กินข้าวพะโล้ก็ยังดีไอ้เนี้ยค่ะ
อื มอืม อืม ก็ยังได้มีช่วยช่วย
ก็ยังได้มีอะไรช่วยอันนี้คือพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ
ไป วันๆนะคะอืม
ไม่ ได้ขายของนะพูดแบบว่าตรงไปตรงมาอ่ะเนี่ยพวกอาหารแห้งปลากระป๋องอะไรแบบนี้สำคัญเพราะว่ามันไม่เน่าไม่บูดไม่เสียไอ้เนี้ยค่ะอันนี้ก็ได้ไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะพี่เอใช่ อืม ค่ะ อืมอืม อืมจริงๆตอนที่พี่เอลงคลิปไปเมื่อวานนี้
ค่ะ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าหนูเห็นจากวันนี้คือคนก็หลั่งไหลกันเข้ามาอืม
ค่ะ ก็ทุกคนช่วยกัน repost กันหมดเลยอะค่ะเห็นพี่เห็นทั้งน้องตั๊กแตนน้องกุ๊บกิ๊บดาราทุกคนที่เห็นน้องเบนซ์น้องอ้ำทุกคนแบบว่าทุกคนเห็นแล้วแบบว่าเหมือนกับ
อืม
คืออยาก support ไอ้เนี้ยค่ะไม่ได้ support แค่คนนะคะแม้แต่ถ้าน้องหมาน้องแมวอะไรแบบเนี้ยคือยิ่งพี่อ้ำรักหมามากอะยิ่งแบบว่าโอ้โหแบบว่าเนี่ยแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะเอากรงหมามาให้ด้วยแบบบางทีหมาไม่มีที่อยู่อะค่ะแล้วเวลาบางทีแบบว่าเราคิดถึงอะว่ามันต้องถ้ามีกรงน่ารักน่ารักให้น้องเขาได้พักหน่อยตรงจุดนั้นนะคะนะ
อื ม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ยังเห็นข่าวเนาะว่าพี่อ้ำเขาได้บริจาคเก็บให้กับน้องหมาแมวเพิ่ม
ของพี่เก๋ไปแล้วใช่ วันนี้แกจะฝากกรง
พี่อ้ำเขาพูดยังไงบ้างคะเพราะว่าเห็นก็มีของพี่อ้ำมาเพิ่งมาหาพี่เอเลย
โอ้ยพี่อ้ำจิตใจดีมากเรื่องอะไรแบบนี้ sensitive มากไอเดียลิงพี่เอเมื่อตอนเช้าคุยกับแกเรื่องคลิปคุณลุงอ่ะที่บอกว่าต้องทิ้งหมาแล้วก็ตัวเองอ่ะต้องไปเอาตัวเองรอดก่อนอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
คือน้ำตามันจุกอกอ่ะมันเหมือนกับคนรักสุนัขรักแมวไอเนี้ยมันจะเจ็บแค่ไหนกับการที่ต้องทิ้งในสิ่งที่เขาก็เป็นหัวใจของเขาเหมือนกันนะคนเราเขาก็รักของเขาอะนะมัน่ก็เลยแบบว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบว่าพี่อ้ำหรือว่าทุกๆคนนะคะไม่ใช่แค่พี่อ้ำหลายๆคน
อืม อืม อืมอืมค่ะ ใช อืม อืมค่ะ
ก็เนี่ยแสดงความมีน้ำใจมาอย่างเนี้ยค่ะเหมือนบอกว่าอยากได้เสื้อผ้าอย่างเนี้ยก็นี่ของพี่อ้ำก็เป็นเสื้อผ้าด้วยแกซื้อเสื้อดำอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงไว้ทุกข์ใช่เปล่าคะแกก็ซื้อชุดดำมาเต็มเลยไอ้เนี้ยค่ะมาเอาไปมอบให้กับชาวหาดใหญ่ไอ้เนี้ยบางคนแบบว่าอาจจะไม่มีเสื้อดำขายที่นั่นแกก็ซื้อไปไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
อืม อืมอืม ค่ะอืม อืม ค่ะ อื มอืม ย้อนกลับถามนิดหนึ่งค่ะพี่เอตอนที่พี่เอได้รับรู้เรื่องข่าวหรือว่าใน
ค่ะ
social หลายๆคลิปอย่างเงี้ยค่ะพี่เอรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนกับคลิปน้ำท่วมพี่เอก็รู้สึกแบบว่าเห็นอกเห็นใจเพราะว่าตัวเองผ่านภัยพิบัติมาก่อนเพราะว่าบ้านพี่เอที่นครก็
อืม อืม ค่ะก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน
น้ำหลากบ่อยใช่พรหมคีรีเนี่ยค่ะคือแบบนี้เวลาฝนตกบนเขาอะค่ะเราไม่รู้หรอกว่าฝนมันมาขนาดไหนเหมือนกับที่ครั้งนี้ชาวหาดใหญ่อะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าฝนมันมาจากคอหงก็คือเป็นเขาลูกนึง
อืม อืม
คือเทือกเขานครศรีเทือกเขาแต่ละเทือกเขามันไหลลงมาตรงจุดนี้หมดเลยอย่างเนี้ยค่ะใช่แล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งตัวเวลาไม่ได้ตั้งตัวมันก็เลยแบบว่าเกิดแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนแล้วยิ่งพ่อแม่พวกเราอะห่วงบ้านอะ
ค่ะก็คือน้ำป่าเนาะอืม อืม ค่ะใช่
คนให้ไปไหนก็ไม่ไปอะเราก็เข้าใจเขานะพ่อแม่พี่เออะก็คงไม่ไปเหมือนกันบางคนฉันยอมตายอยู่กับบ้านเนี่ยเดียค่ะนึกออกว่าไอ้นี้ในไอ้นี้เป็นตัวเองนะเปรียบเทียบกับไอ้นี้
ใช่ อืม อืม ค่ะ อื มๆๆ
พี่เอคิดในความคิดของพี่เอเองนะไม่ได้คิดความคิดคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละพี่เอก็เลยเข้าใจหลายๆอย่างว่า
อื ม
ทำไมถึงเขาก็ไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้ไอ้เนี้ยเขาอาจจะคิดว่ามันเหมือนทุกๆปีที่มันหนักไอ้เนี้ยแต่ครั้งนี้มันหนักมากกว่าหลายๆปีไอ้เนี้ยค่ะ
อืม อืมอืม ค่ะ หลายๆคนตอนนี้กระแสในคลิป social ก็จะมีหลายคลิปนะคะที่
ค่ะ
ตอนนี้ก็อาจจะเกิดการปล้นบ้างการเป็นโจรเป็นอะไรอย่างงี้บ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่เออยากจะพูดอะไรอยากจะบอกอะไร
พี่เอก็อยาก พี่เออันเนี้ยเราก็อยากให้แบบว่าทางเจ้าหน้าที่อย่างเนี้ยค่ะเข้าไปช่วยดูแลหน่อยนะคะอันเนี้ยพี่เออยากให้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารในเนี้ยต้องจับมือกันแล้วอ่ะคือต้องไม่แบ่งกันแล้วอ่ะคือทุกคนนะทั้งทุกภาคผนึกกำลังใช่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะจับมือกันก่อนในเนี้ยเดี๋ยวจะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ไม่แบ่งแล้วเนาะ ผนึกกำลังทุกภาคส่วน อืม
ทำอะไรกันก็ทำกันทีหลังตอนนี้รักกันก่อนในเนี้ยค่ะมาช่วยให้รอดก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันในเนี้ยค่ะนะคะ
<chuckles> เออ ค่ะก็เรียกได้เลยว่าหลายๆคนนะกระแสมันก็จะตีว่า รัฐบาลเนี่ยมันอาจจะมาช้าไปหน่อยประชาชนจะเข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่เอ อันนี้พี่เอไม่ขอคอมเมนต์เรื่องนี้ไอ้เนี้ยค่ะพี่เอจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไอ้เนี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเราก็ช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้ดีกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมอย่างตัวของพี่เอนี่ในส่วนนี้คือได้เยอะขนาดไหนแล้วคะ
นะคะ คือของพี่เอเนี่ยพี่เอว่ากะจะรวมไม่ได้2คันรถใหญ่ไอ้เนี้ยค่ะเพราะว่าพี่อ้ำ
อืม
support มา1คันและพี่เอ1 คันแต่ตอนนี้พี่ว่า2คันไม่น่าจะพอแล้วน่าจะเป็น 3คันเนี่ยค่ะนะคะ
อืม อืม ค่ะตอนนี้มีดาราหลายๆท่านนี้ติดต่อเข้ามาหาพี่เอเยอะไหมคะ
ส่วนมากจะคุยแต่กับพี่อ้ำไอ้เนี้ยไม่ได้คุยกับคนอื่นืเลยไอ้เนี้ยที่คุยที่ชัดเจนก็คือวันนี้มีพี่อ้ำแล้วก็มีน้องยุ้ยปัทมวันเมื่อกี้น้องยุ้ยเนี่ยไปแล้วหรือเปล่าคะไม่ทราบ
อ มอืม อา ค่ะอืม
แล้วก็น้องเอเอไอ้เนี้ยค่ะพอดีเขา
อืมค่ะ
live สด ใน Facebook เขาก็เลยทีมเขาอะค่ะก็เนี่ยค่ะส่งมาให้เนี่ยน้ำดื่มผ้าห่มเนี่ย
อืม อืม
น้ำดื่ม12,000 ขวดเนี่ยค่ะผ้าห่ม535ผืนก็มาจากเขาอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม พูดถึงตอนนี้หน่อยค่ะว่ามันขาดแคลนอะไรยังไงบ้างพี่เอช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะเผื่อหลายๆคนจะเข้ามา
คือที่พี่เอ คืออันนี้ตัวเราก็ไม่ได้ไปดูหน้างานพี่เอก็เลยโทรไปถามทางเพื่อนพี่เอ
อืม ค่ะ
คุณหมอตั๊กก็บอกว่าคือตอนแรกอะค่ะถ้าถามว่ายารักษาโรคในโรงพยาบาลนะคะสำหรับในโรงพยาบาลอะ
อืมอื มๆๆๆ
ยังมีอยู่แต่คืออนาคตพี่เอไม่แน่เพราะว่ามันลากยาวแล้วมันไม่ได้สั้นแล้ว
อืม อา ค่ะ
อันนี้ต้องถามเพื่อนอีกทีโทรไปเพราะเพื่อนก็บอกว่าบางทีตั๊กอาจจะไม่ได้รับสายเอนะ
อืม อืมเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็ยุ่งหมดอืม
ซึ่ง เขาวุ่นวายมากให้เออะเอาของอะไปวางไว้ที่ลานช้างหรือว่าที่เขาเรียกว่าจุดพักพิงในมอ
อืม อืม ค่ะ
เอาไปตรงนั้นเลย
อืม
บางทีอาจจะไม่ได้คุยกับตั๊กนะแต่พอดีมีเบอร์เลขาผู้ช่วยเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้อะไรเอามาได้หมดเลยเพราะว่า
อืม
คนที่บ้านน้ำท่วมอ่ะเริ่มออกจากบ้านได้แล้วแล้วก็มาพักพิงกันอยู่ที่นี่หมดเลยเป็นเหมือนจุด
อื มอืมๆๆก็คือสามารถแบบออกมากันได้แล้วน้ำมีดีขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ดีขึ้นก็ออกมาอยู่ในจุดพักพิงตรงนี้เพราะฉะนั้นจุดพักพิงตรงนี้ก็เลยจำเป็นมากตอนนี้อย่างเนี้ยและพี่เอว่าคนทุกคนนะคะที่มีกำลังแรงอยู่ตรงนั้นอ่ะน่าจะเข้าไปช่วยตรงจุดนี้
อืม อืม
พี่เห็นเด็กมอช่วยกันทุกคนเลยอ่ะพี่เห็นในคลิปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เนาะประชาชนหลายๆภาคส่วนก็รวมแรงรวมใจกันมาช่วย
พวกน้องๆนักศึกษาไอ้เนี้ยใช่ใช่ช่วยกันหมดแล้วพี่ว่าคนไทยไม่ทิ้งกันอ่ะยังไงก็เลือดสีเดียวกันก็เลือดสีประเทศไทยอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะเขาเจ็บเราไปเขาไปเราเวลาเราเหนื่อยเขาก็มา
อืม อืม
support ไอ้เนี้ยค่ะให้คิดแบบนี้
ค่ะ อืม
วันหนึ่งที่บ้านพี่เอตอนกระทูนหรือว่าตอนที่ปี เท่าไหร่พี่เอก็จำไม่ได้นะคะตอนพี่เอเรียนอยู่ก็เกิดภาวะแบบนี้คนก็ไปช่วยเหลือกันในเนี้ยแต่
อืม อื มได้เห็นน้ำใจคนไทยกันเนาะ
ใช่แล้วก็คนที่นั่นน่ะพี่เอมั่นใจถ้าเขาไม่ลำบากจริงๆเขาไม่อยากพึ่งพาคนอื่นนะคะ
อาค่ะ
ซึ่งเป็นสไตล์ของ
อืมๆๆค่ะคนใต้อืม
คนที่นั่นใช่คนทุกภาคก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะไม่ใช่คนใต้
<chuckles> แต่ว่าคนใต้เขาใจแกร่งอืม
ใช่เขาจะเป็นแบบนี้เหมือนเมื่อก่อนแม่พี่เออะเวลาพี่เอจะไปรับของบริจาคอะก็ดุแล้วก็ตีพี่เอแม่ก็จะบอกว่าให้คนที่เขาลำบากกว่าเราคือเขาเรียกว่าจุดเปราะบางอะ
อา อื ม ค่ะ
รับไปก่อนไอ้เนี้ยค่ะถ้าเรายังช่วยตัวเองได้อยู่ยังช่วยเหลือได้อยู่ก็ไม่จำเป็นไอ้เนี้ยไม่ต้องไปเอาเลยไอ้เนี้ยค่ะ
อืม แต่ในวันนี้มันวิกฤตมากๆนะคะพี่เอ
แต่วันนี้มันวิกฤตมันวิกฤตพี่ดูเห็นแต่ละคนอ่ะที่ยืนโบกอยู่บนตึกอ่ะตึกนั้นไม่รู้กี่ร้อยล้านนะเจ้าของตึกแต่ละคนแต่เขาต้องการเอาชีวิตแล้วก็ต้องการให้อยู่ได้ก่อนไอ้เนี้ยคือทำยังไงให้เขาเอาชีวิตรอดออกมาจากตรงนั้นแล้วก็อยู่ได้แค่นี้พอที่เหลือพี่ว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรแล้วไอ้เนี้ยค่ะ
อืม อื มๆๆๆค่ะ อืม อืม ค่ะพี่เอเชิญชวนหน่อยได้ไหมคะว่ามาบริจาคกับพี่เอได้ที่ไหนอะไรยังไงถึงตอนไหน
ค่ะ ค่ะ จริงๆอ่ะพี่เออ่ะไม่อยากใช้คำว่าบริจาคเลยไอ้เนี้ยใช้คำว่ามาช่วยกันมาช่วย support เหมือนกับว่าเราเป็น
อืม ช่วยมาช่วยเหลือกันอืมๆอาค่ะ
FC หาดใหญ่แล้วตอนนี้หาดใหญ่มีปัญหาไอ้เนี้ยเราก็เลยอยาก support หาดใหญ่
อืม มาช่วยพี่น้องชาวใต้ดีกว่า
ช่วย support หาดใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวหาดใหญ่ก็กลับมา support เราเองวันหนึ่งเราไม่ได้คาดหวังอะไรตรงนั้นไอ้เนี้ยแต่ตอนนี้ค่ะเหมือนกับเขาหุงข้าวไม่ได้เสื้อเขาตากไม่ได้ไอ้เนี้ยค่ะเราก็มา
อา <chuckles> ค่ะ อืม
support แค่จุดนี้พอไอ้เนี้ยค่ะ
ค่ะ ที่ไหนอะไรยังไงคะพี่เอถึงกี่โมงของตัวพี่เอ
สำหรับของพี่เอเนี่ยของพี่เอวันนี้น่าจะ คือรถจะออกพรุ่งนี้ไอ้เนี้ยค่ะแต่วันนี้ตอนทุ่มครึ่งอ่ะพี่เอต้องเอารถมารับของขึ้นรถแล้วไอ้เนี้ยเพราะฉะนั้นพี่เอว่าน่าจะรับได้ถึงกี่โมงคะนันนกคะ3 ทุ่มไอ้เนี้ย 3 ทุ่มวันนี้ไอ้เนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นต้องฝากลงข่าวเร็วๆนะคะเพราะ3 ทุ่ม
อืม อา อ๋อ 3 ทุ่มวันนี้นะคะ อืม ได้เลยค่ะเดี๋ยวออนได้เลยค่ะพี่เอ
นะคะเพราะ 3 ทุ่มวันนี้ก็น่าจะ ขึ้นของแล้วเพราะว่าทีมครัวไปถึงเรียบร้อยแล้วของกับทีมครัวจะได้ไปถึงพร้อมกันเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ มากันง่ายๆนะคะจตุรทิศซอย 10
ใช่จตุโชติซอย 10นะคะแล้วหลังจากที่พี่เอว่าสิ่งที่หลังจากเกิดหลังจากนี้ก็คือเขาเรียกซ่อมแซมแล้วก็
เอ๊ยจตุรเชษฐ์ อืมใช
ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งโรงพยาบาลคือจุดสำคัญมากก็เลยอยากให้ดูว่าทางโรงพยาบาลมอ.อยากให้เราช่วยเหลืออะไรตามเพจอะไรเนี้ยเราจะได้
่ อืม
support เขาถูกไอ้เนี้ยค่ะนะจะได้ช่วยกันไอ้เนี้ยกันต่อไอ้เนี้ยค่ะนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลมอ.เนี่ยมันไม่ใช่รักษาแค่คนแค่สงขลา
อา ค่ะ ค่ะ อืมแค่ทางภาคใต้
คนทั้งภาคใต้เวลาเป็นโรคอะไรแรงๆที่
เป็นโรงพยาบาลใหญ่
เป็นโรงพยาบาลแรงๆโรคแรงๆโรคมะเร็งโรคหัวใจหนักๆอะไรแบบนี้เขาก็จะลงมาที่มอ.กันหมดเพราะฉะนั้นนะคะพี่เออยากให้ทุกคนช่วย
ในภาคใต้ใช่ ค่ะ อืม
support โรงพยาบาลมอ.ด้วยนะคะแต่ดูได้ในเพจโรงพยาบาลว่าเขาจะมีวิธี support ด้วยวิธีไหนอะไรยังไงไอ้เนี้ยค่ะ
อืม แต่ว่า ทางจุดของพี่เอนี่ก็ถึง3 ทุ่มในวันนี้
3 ทุ่มในวันนี้
มากันได้เลย
มากันได้เลยนะคะทุกคนค่ะ
อืมอ่าพี่เอค่ะสุดท้ายค่ะช่วยส่งกำลังใจถึงผู้ประสบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ภัยหน่อยค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะคะทุกคนที่เจออุทกภัยน้ำท่วมนะคะพี่เอว่าฝ่าลังฝนมันก็ดีเสมอพี่เอจะพูดกับทุกคนแล้วก็จะพูดกับตัวเองนะคะว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านผ่อนไปแต่เราต้องรักษาชีวิตตัวเองอ่ะให้รอดก่อนในเนี้ยทำปลื้อก็ได้ให้รักษาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนพี่เอก็รู้นะทุกคนเครียด พี่เอก็เคยเครียดเหมือนทุกคนมาก่อนเราก็ต้องเข้าใจคนที่ไปช่วยเราด้วยแล้วเราก็ต้องแบบว่าทำใจตัวเองให้ผ่อนคลายบ้างนะคะสบายจิตสบายใจไอ้เนี้ยค่ะบางทีหมอรักษาโรคอย่างเดียวพี่เอว่าอาจจะไม่พอบางทีต้องมีหมอที่มาพูดให้จิตใจสบายด้วยไอ้เนี้ยคือสิ่งสำคัญนะไอ้เนี้ยค่ะก็ต้องฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะกราบขอบคุณทุกคนนะคะที่
อ่าใช่ ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าคนใต้ก็เรียกว่าที่เอ็นดูกันนะคะที่เอ็นดูกันนะคะขอบคุณคนใต้ทุกคนที่เอ็นดูซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณคนทางประเทศไทยนะคะที่เอ็นดูซึ่งกันและกันขอบคุณแทนนะคะขอบคุณค่ะ
ไทยช่วยไทยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ
โอเค